ทรงข่มสัจกะนิครนสัจกะนิครนได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่าท่านพระโคโดมแนะนำพวกสาวกอย่างไรและคำสั่งสอนของท่านพระโคโดมมีส่วนอย่างไรที่เป็นไปมากในพวกสาวกอคิเวสนะเราแนะนำสาวกทั้งหลายอย่างนี้และคำสั่งสอนของเรามีส่วนอย่างนี้ที่เป็นไปมากในสาวกทั้งหลายว่า รูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยงรูปไม่ใช่ตนเวทนาไม่ใช่ตนสัญญาไม่ใช่ตนสังขารทั้งหลายไม่ใช่ตนวิญญาณไม่ใช่ตนสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตนธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตนดังนี้อคิเเวสนะ เราแนะนำสาวกทั้งหลายอย่างนี้และคําสั่งสอนของเรามีส่วนอย่างนี้ที่เป็นไปมากในสาวกทั้งหลายท่านพระโคโดมขออุปมาจงแจมแจ้งแก่ข้าพเจ้าอักขิเวสนะอุปมานั้นจงแจมแจ้งแก่ท่านเถิดท่านพระโคโดมเหมือนพืชพันไม้เหล่าใดเหล่าหนึ่งที่ถึงความเจริญงอกงามไพ่บู์ พืชพัน,นเหล่านั้นทั้งหมดต้องอาศัยแผ่นดินตั้งอยู่ในแผ่นดินจึงถึงความเจริญงอกงามไพบูนได้หรือเหมือนการงานอย่างใดอย่างหนึ่งที่ต้องทำด้วยกำลังอันบุคคลทำอยู่การงานเหล่านั้นทั้งหมดบุคคลต้องอาศัยแผ่นดินต้องตั้งอยู่บนแผ่นดินจึงทำกันได้ฉันใดบุรุษบุคคลน,นี้มีรูปเป็นตน มีเวทนาเป็นตนมีสัญญาเป็นตนมีสังขารเป็นตนมีวิญญาณเป็นตนต้องตั้งอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจึงได้ประสบผลบุญผลบาปฉันนั้นอคิเวสณนะข้อนั้นท่านกล่าวอย่างนี้ว่ารูปเป็นตนของเราเวทนาเป็นตนของเราสัญญา เป็นตนของเราสังขารทั้งหลายเป็นตนของเราวิญญาณเป็นตนของเราดังนี้มิใช่หรือท่านพระโคโดมข้าพเจ้ากล่าวอย่างนั้นประชุมชนเป็นอันมากก็กล่าวอย่างนั้นอักขิเวสนะประชุมชนเป็นอันมากนั้นจกทำอะไรแก่ท่านอักขิเวสนะ เชิญท่านยืนยันถ้อยคำของท่านเถิดท่านพระโคโดมเป็นความจริงข้าพเจ้ากล่าวอย่างนี้รูปเป็นตนของเราเวทนาเป็นตนของเราสัญญาเป็นตนของเราสังขารทั้งหลายเป็นตนของเราวิญญาณเป็นตนของเราดังนี้อคิเวสนะถ้าอย่างนั้นเราจะสอบถามท่านในข้อนี้แหละท่านเห็นควรอย่างไร ท่านพึงแก้ไขอย่างนั้นอักขิเวสนะท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไรอำนาจของพระราชามหากษัตริย์ผู้ได้มุรธาพิเศษแล้วเช่นพระเจ้าปเปเสนที่โกศลหรือพระเจ้าอาชาศัตรูเวเทหิบุตรแห่งมคตอาจฆ่าคนที่ควรฆ่าริบทรัพย์คนที่ควรริบทรัพย์เนรเทศคนที่ควรเนรเทศ พึงให้เป็นไปได้ในพระราชอาณาเขตของพระองค์มิใช่หรือท่านพระโคดมอำนาจของพระราชามหากษัตริย์ผู้ได้มุรธาพิเศษแล้วเช่นพระเจ้าประส e n ิโกศลหรือพระเจ้าอาชาศัตรูเวเทหิบุตรแห่งมคตอาจฆ่าคนที่ควรฆ่าริบรัพย์คนที่ควรริบทรัพย์เนรเทศคนที่ควรเนรเทศพึงให้เป็นไปได้ในพระราชอาณาเขตของพระองค์แม้แต่อำนาจของหมู่คณะเหล่านี้ คือวัชชีมันละอาจฆ่าคนที่ควรฆ่าริบรัพย์คนที่ควรริบทรัพย์เนรเทศคนที่ควรเนรเทศยังเป็นไปได้ในแวนแคว้นของตนของตนเหตุไรเล่าอำนาจเช่นนั้นของพระราชามาหากษัตริย์ผู้ได้มุรธาพิเศษแล้วเช่นพระเจ้าประเสริทิโกศลหรือพระเจ้าอาชาศัตรูเวเทหิบุตรแห่งมคตจะให้เป็นไปไม่ได้ อำนาจเช่นนั้นของพระราชามหากัษตริย์ผู้ได้มรรทาพิเศษแล้วนั้นต้องให้เป็นไปได้ด้วยควรจะเป็นไปได้ด้วยอักขิเวสนะท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย,ย่างไรข้อที่ท่านกล่าวว่ารูปเป็นตนของเราอำนาจของท่านเป็นไปในรูปนั้นว่ารูปของเราจงเป็นอย่างนั้นเถิด อย่าได้เป็นอย่างนี้เลยดังนี้หรือลำดับนั้นสัจจกะนิครนได้นิ่งเสียพระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามอีกเป็นครั้งที่สองสัจจกะนิครนก็ยังคงนิ่งอีกพระผู้มีพระภาคจึงได้ตดรัสกับสัจจกะนิครนต่อไปว่าอักขิเวสนะการบัดนี้ท่านจงแก้ไม่ใช่การที่ท่านควรนิ่ง อักขิเวสนะผู้ใดอันตถาคตถามปัญหาที่ชอบแก่เหตุแล้วถึงสามครั้งมิได้แก้ศีรษะของผู้นั้นจะแตกเป็นเจ็ดเสียงในที่นั้นพระโคดมผู้เจริญขอจงทรงถามเถิดข้าพเจ้าจะแก้นบัดนี้อักขิเวสนะท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไรท่านกล่าวอย่างนี้ว่า รูปเป็นตนของเราดังนี้อำนาจของท่านเป็นไปในรูปนั้นว่ารูปของเราจงเป็นอย่างนั้นเถิดอย่าได้เป็นอย่างนี้เลยดังนี้หรือข้อนี้เป็นไปไม่ได้เลยพระโคโดมผู้เจริญอักขิเวสนะท่านจงทำไว้ในใจเถิดครั้นทำไว้ในใจแล้วจึงกล่าวแก้เพราะคำหลังกับคำก่อน หรือคำก่อนกับคำหลังของท่านไม่ต่อกันอคิเวสนะท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไรท่านกล่าวอย่างนี้ว่าเวทนาเป็นตนของเราสัญญาเป็นตนของเราสังขารทั้งหลายเป็นตนของเราวิญญาณเป็นตนของเราดังนี้อํานาจของท่านเป็นไปในเวทนาในสัญญา ในสังขารทั้งหลายและในวิญญาณว่าเวทนาสัญญาสังขารทั้งหลายและวิญญาณของเราจงเป็นอย่างนั้นเถิดอ,อย่าได้เป็นอย่างนี้เลยดังนี้หรือข้อนี้เป็นไปไม่ได้เลยพระโคโดมผู้เจริญอักขิเวสนะท่านจงทำในใจเถิดครั้นทำไว้ในใจแล้ว จึงกล่าวแก้เพราะคำหลังกับคำก่อนหรือคำก่อนกับคำหลังของท่านไม่ต่อกันอักขิเวสนะท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไรรูปเวทนาสัญญาสังขารทั้งหลายและวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงพระโกดมผู้เจริญก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า สิ่งนั้นเป็นทุกข์พระโคโดมผู้เจริญก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือจะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตนของเราเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอาตาติ ข้อนั้นไม่ควรเลยพระโคดมผู้เจริญอัคิเวสนะท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไรผู้ใดติดทุกข์เข้าถึงทุกข์อยู่แล้วกล่ำกลืนทุกข์แล้วยังตามเห็นทุกข์ว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตนของเราดังนี้ผู้นั้น กำหนดรู้ทุกข์ได้เองหรือจะทําทุกข์ให้สิ้นไปได้แล้วจริงอยู่มีบ้างหรือจะพึงมีได้เพราะเหตุไรข้อนี้มีไม่ได้เลยพระโคดมผู้เจริญอักขิเวสนะท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไรเมื่อเป็นอย่างนี้ท่านติดทุกข์เข้าถึงทุกข์อยู่แล้วกล่ํากลืนทุกข์แล้วยังตามเห็นทุกข์ว่า นั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตนของเราดังนี้ไม่ใช่หรือชะไหนจะไม่ถูกพระเจ้าค่าข้อนี้ต้องเป็นอย่างนั้นพระโคดมผู้เจริญอักขิเวสนะเปรียบเหมือนบุรุษมีความต้องการแก่นไม้เสาะหาแก่นไม้สแสวงหาแก่นไม้อยู่ถือเอาผึ่งที่คมเข้าไปสูป่ป่า เขาเห็นต้นกล้วยใหญ่ต้นหนึ่งในป่านั้นมีต้นตรงยังกำลังรุ่นไม่คดเขาจึงตัดต้นกล้วยนั้นที่โขนต้นแล้วตัดยอดริบใบออกเขาไม่พบแม้แต่กระพี้แล้วจะพบแก่นได้แต่ที่ไหนแม้ฉันใดอักขิเวสนะท่านอันเราซักไซายไล่เลียงสอบสวนในถ้อยคำของตนเอง ก็เปล่าว่างแพ้ไปเองท่านได้กล่าววาจานี้ในที่ประชุมชนในเมืองเวสาลีว่าเราไม่เห็นสมณะหรือพราหมณ์ที่เป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะเป็นคณาจารย์แม้ที่ปฏิญาณตนว่าเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ปรารบตอบโต้วาทะกับเราจะไม่พึงประมาะไม่สะทกสะทานไม่หวั่นไหว ไม่มีเหงื่อไหลาจากรักแร้แม้แต่คนเดียวเลยหากเราปรารบตอบโต้วาทะกับเสาที่ไม่มีเจตนาแม้เสานั้นปรารบโต้อตอบวาทะกับเราก็ต้องประมาสทุกสถานวันไหวจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงมนุษย์เล่าดังนี้อักขิเวสนะหยาดเหงื่อของท่านบางหยาดหยดจากหน้าผากลงอย่างพระหม่ม แล้วตกที่พื้นส่วนเหงื่อในกายของเราในเดี๋ยวนี้ไม่มีเลย